ที่ 1 ก็คือว่าเราเป็นผู้ผลิตนะคะ แล้วก็เป็นผู้จำหน่ายผนังที่เป็นแบบแซนด์วิชเนี่ยมามากกว่า 10 ปีค่ะ 2 ก็คือว่าหลังคาของเรานะคะจะเป็นแบบแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชก็คือด้านบนนะคะจะเป็นลอนหลังคานะคะที่เป็นลอน 760 ค่ะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นโฟมแบบนี้นะคะ ที่มีโฟมความหนาแน่นเนี่ย1ปอนด์นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็ปิดด้วยเมทัลชีทอีกทีนึง ก็คือหลังคาเนี่ยจะเป็นฝ้าในตัวแล้วนะคะ ไม่ต้องทำฝ้าปลอดฝุ่นแข็งแรงนะคะ คือฝ้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นสีหรือว่าเป็นลายเป็นแบบไหนเลือกได้หมดเลยนะคะ เราผลิตตามออเดอร์ลูกค้าค่ะ และความยาวเนี่ยนะคะสามารถสั่งตัดได้นะคะ กันร้อนได้ดีค่ะหลังคาเนี่ยแล้วก็กันเสียงได้ดีด้วยนะคะ ก็คือมีร่องระบายอากาศ เนื่องจากว่าหลังคาของเรานะคะ เราจะมีร่องระบายอากาศทำให้ลมเนี่ยผ่านแล้วก็การทำงานของเหล็กเนี่ยพอเวลามันเจอความร้อนเนี่ยมันมีร่องอากาศแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะยืดหดขยายได้นะคะทำให้หลังคาเนี่ยเราไม่ลั่นด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้บ้านเราเย็นด้วยนะคะช่วยลดอุณหภูมิพอบ้านเราเย็นแล้วเนี่ยเราก็จะประหยัดแอร์นะคะแล้วก็ประหยัดค่าไฟด้วยนะคะ แล้วก็ส่งทั่วประเทศด้วยค่ะ เรามีทีมขายนะคะ แล้วก็ทีมช่างนะคะที่คอยแนะนำนะคะ แล้วก็คอยให้ข้อมูลลูกค้านะคะ อย่าลังเลค่ะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะ สามารถสอบถามนะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ มาดูสินค้าจริง ๆ ได้นะคะ อยู่กรุงเทพจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพนะคะ มาดูได้ที่กรุงเทพรามอินทราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ